สุดท้ายของชีวิตแล้วเรามีความตายเป็นเหมือนกันทุกคน มันควรหมดเวลาที่จะคิดถึงอดีต มันควรหมดเวลาที่จะโหยหาใครบางคนที่จากไปแบบไม่กลับมา มันควรหมดเวลาที่จะอิจฉาคนอื่น มันควรหมดเวลาที่แคร์ในสิ่งที่ทำให้เราไม่มีความสุขได้แล้วเจ้าความเสียใจใน1นาทีนั้นแสดงว่าเรากำลังสูญเสียความสุข 60 วินาที อย่าปล่อยให้มันนานเป็นเดือนเป็นปีเลย มีความสุขกับเวลาที่เหลือของเราได้แล้ว วันใดที่ธรรมชาติเขามาทวงคืน ร่างกายจากเราไปจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจว่าวันที่ยังมีลมหายใจทำไมไม่ทำให้ตัวเองมีความสุขล่ะครับ ขอบคุณกวีอินดี้ครับ